เทศบาลตำบลสตึกขอเชิญพี่น้องประชาชนร่วมกิจกรรม กวาดบ้านต้อนรับตรุษจีน ซึ่งในปีนี้วันตรุษจีนตรงกับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เทศบาลตำบลสตึกจึงกำหนดจัดกิจกรรมกวาดบ้านต้อนรับตรุษจีน โดยจัดให้มีการเก็บขนขยะฟรีระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาจึงขอเชิญชวนประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลได้ทำความสะอาดบ้านเรือนของตนเองและเก็บสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้ว เช่น เสื้อผ้า โต๊ะ เก้าอี้ ตู้เสื้อผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องออกกำลังกาย ยกเว้นขยะเศษอาหาร เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ทำการเก็บตามวันและเวลาดังต่อไปนี้ วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริการพี่น้องชุมชนชาวสนามม้าหมู่ที่หนึ่ง และชุมชนวังกรูดหมู่ที่ สิบสาม วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริการพี่น้องชาวชุมชนสตึกหมู่ที่หนึ่ง วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริการพี่น้องชุมชนประสบสุขหมู่ที่ สิบเก้า วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าบริการพี่น้องชุมชนสตึกบุรพาหมู่ที่สิบ และชุมชนประมง ชุมชนขนวนหมู่ที่สอง วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริการพี่น้องชุมชนหนองบัวเหนือ หมู่ที่ สิบสอง และชุมชนหนองบัวเงินหมู่ที่ห้า หมู่ที่ สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริการพี่น้องชุมชนชัยมงคล หมู่ที่ ยี่สิบ และชุมชนลงเลื่อยหมู่ที่ เก้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริการพี่น้องชุมชนประชาพัฒนาหมู่ที่ ยี่สิบสองและชุมชนประชาบูรณะหมู่ที่ สิบหก วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริการพี่น้องชุมชนนิคมหมู่ที่ เจ็ด และชุมชนนิคมสมบูรณ์หมู่ที่ สิบเจ็ด และในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะผู้บริหารสมาชิกสภาพนักงานเทศบาลและพี่น้องประชาชนช่วยกันล้างถนนสายสำคัญในพื้นที่โดยรอบตลาดสดเทศบาลตำบลสตึกกิจกรรมกวาดบ้านต้อนรับตรุษจีนได้กำหนดพิธีเปิดในวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีณโดมอเนกประสงค์บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา โดยนายวีรวิทย์ พีรยศพัฒน์นายกเทศมนตรีตำบลสตึกพร้อมปล่อยขบวนรถโฆษณาประชาสัมพันธ์และขบวนแห่รณรงค์ไปตามเส้นทางสายต่างๆในเขตเทศบาลตำบลสตึกจึงประชาสัมพันธ์เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องได้ร่วมกิจกรรมกวาดบ้านต้อนรับตรุษจีนในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน